มาสเตอร์โนอาแล้วครับผม อ๊บ
เฮ้ย
ยาดา เชีย รับเหรียญมาทิป เจ็ด stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผมผม อยากจะเป็นกองหน้าที่เก่งกว่านี้ เพื่อที่จะได้พาญี่ปุ่นเป็นแชมป์ฟุตบอลโลกสวัสดีครับผมนะวันนี้อยู่กับอิซางิใจร้าวนะครับผมวันนี้จะไม่ได้มาเตะบอลธรรมดาแต่ผมจะให้ท่านอาจารย์มาสอนการเป็นกองหน้าที่แท้จริงนะครับผมวันนี้ผมเชิญมาสเตอร์โนอานะครับผมว่ามาสอนการสู้กันแบบหนึ่งต่อหนึ่งนะครับผมแล้วมาดูกันว่า อัจฉริยะในการปรับตัวอย่างผมจะสามารถก้าวหน้าได้ขนาดไหนกันก่อนจะดูอะถ้าใครรู้ท่าหรือรู้ skill อะไรอะคอมเมนต์บอกได้เลยนะจะได้ช่วยเหลือทุกคนในการเล่นนะครับถ้าพร้อมแล้วลุยและตอนนี้เราก็อยู่กับมาสเตอร์โนอาแล้วครับผมจุกกูไอ้ที่มันหันมาแม่งเท่เว้ยอ่ะทักทายกันหน่อยครับมาสเตอร์ครับ
สวัสดีครับเป็นคนดีคนเดิม
เออก็คือน้องแกมันจะเก่งไม่ทุกเกมเลยนะผม <laughs> โอเคเดี๋ยววันนี้เนี่ยพี่จะขอร้องให้มาสเตอร์เนี่ยทำการสอนยิงเลี้ยงส่งบอลแล้วก็บอกว่าตัวไหนกับโฟไหนเนี่ยเก่งบ้างโอเคปะโอเคถ้าพร้อมไปเลยนะฟุตบอลนะไม่เคยรอใครอ่ะเราเริ่มเริ่มเริ่มจากอะไรก่อนดิ
เริ่มจากเลี้ยงก่อนก็ได้
เลี้ยงอ่ะเราเอาโชว์โชว์เลยอ่ะ
คือปกติอะเราจะชอบลนอะเช่นเดินเงี้ยเราก็จะกด Q เลยใช่ไหมเขาก็จะแย่งได้
อ่ะ
แต่เทคนิคก็คือการที่เราเห็นว่าถ้าเกิดเขาถ้าเกิดแบบเขากระตุกนิดนึงอะก็คือเราก็กด Q เลยก็ได้แต่ถ้าเกิดเขาหลอกเราอะให้เรากด spacebar มันจะหลบได้อีกทีหนึ่งพี่
ถ้าสมมติว่าพี่สไลด์ก็คือกระโดดหลบถูกป่ะ
ใช่อะพี่ลองสไลด์มา
อ่ะ เฮ้ยอ๋อเชี่ยดอกบอลไปข้างหลังไงถูกป่ะอ้าวแล้วยี่กดกด
ใช่
Q ไม่ดีกว่าเหรอ
กด Q ก็ได้พี่แต่ถ้า Q มันมี cooldown ไงพี่แต่ spacebar เหมือนเป็นตัวสำรองอะ อ่ะเช่นผม Q พลาดเงี้ยอ่ะพี่พุ่งมาผมก็กด spacebar ได้มันจะมันต้องรอหลายๆวิถึงจะกดได้ที
อ่ะ
แล้วถ้าเกิดเขามาแย่งอีกอ่ะ เราก็ต้องกด spacebar
ตัดสินใจว่าจะกด Q หรือกด spacebar ถูกป่ะ
ใช่แต่มันก็มีวิธีแก้นะพี่ถ้าเกิดคนรู้อ่ะอ่ะถ้าเกิดเขากด Q ผมก็จะไม่แทงนะบางทีเขากด Q ปุ๊บเราก็แทงแล้วเราก็โดน spacebar หลอกพี่ลอง spacebar มาอ๋อ
หมายถึงว่าดอกข้ามหัวแล้วกระโดด อ๋อ นี่ไงทุกคนนี่ถือว่าก็ถือว่าเป็นเทคนิคที่ต้องใช้ให้เซียนทุกคนว่าถ้าใช้เทคนิคนี้พลาดเนี่ยคือโดนแน่ๆ
ถ้าเกิดเราถอยหลังมาแล้วโมงมันจะง่ายกว่าพี่โอกาสติดจะเยอะกว่า
อ่าอุ้ยขอขอขอลองมาดิอ่ะถอยหลังอุ้ย เทคนิคคือการถอยหลังนี่เองทุกคนอ่านการขยับของร่างกายเขาทุกคน เยโด เฮ้ยอุ้ยเชื่อเฮ้ยเมื่อกี้พี่ว่าพี่เสียบแบบเสียบแม่นอยู่นะ
ตอนนี้เกมกำลังแก้ hitbox พี่ผมไปดูในประกาศมาเขากำลังแก้ hitbox ใหม่ให้มันแบบมันดีกว่าเดิมเพราะบางทีอย่างเงี้ยหน้าจอพี่อะเขายังพุ่งมาไม่ถึงอะแต่บอลเราไปอยู่กับเขาแล้ว
เออ กูเคยกูเคยโดนเสียบประมาณแบบสามเมตรอะกูไม่รู้เหมือนกันว่ามันเสียบกูได้ยังไงสังเกตให้ดีนะครับว่าเขาจะเล่นเทคนิคไหนก็คือเราต้องใช้ meta vision นะครับทุกคนวิเคราะห์นะครับท่าต่อไปเลย
spacebar แล้วกด E มันจะเหมือนแบบอ่ะถ้าเกิดเรา stamina หมดเงี้ยปกติอ่ะเราส่งอ่ะเราส่งอย่างงี้ใช่ไหมพี่เราส่งให้เขา
อ่ะ
แต่บางทีมันไม่มีช่องว่างให้ส่งเงี้ยแล้วแบบเราไม่มี stamina เหลือที่จะวิ่งไปส่งได้อะ เรากด spacebar และ E ได้พี่
ลองกด spacebar และ E ได้พี่
เฮ้ยท่านี้ผมเคยเห็นพี่เคยเห็น
เนี่ยนี่แหละมันจะส่งไกลอาทิตย์หนึ่งเงี้ยอ่ะมีคนปิดอยู่แล้วพี่เป็นฝั่งผมเงี้ย
อ่ะ เฮ้ย
ส่งได้
เฮ้ยแล้วมันมัน
ให้ยิงก็ได้
มันโหม่งสกัดได้ไหม
มงสกัดไม่ได้พี่
โหม่งสกัดไม่ได้ด้วย
ต้องสูงมากๆอ่ะ
อ๋อ ง่ายนะครับทุกคน spacebar แล้วกด E รัวๆเลย
อันนี้ง่ายใช่อันนี้ง่าย
ฮึบ เจโด แล้วไอการสไลด์ที่จะบอลไปทางไหนเนี่ยก็คือเราก็ต้องเล็งใช่ไหมว่าให้บอลไปทางไหนถูกป่ะ
ใช่ต้องต้องเล่นต้องเล่น
กะจะแบบลองแบบว่าไปข้างหลังได้ไหม ฮึบ เฮ้ยสลับไปข้างหลังได้เชี่ยโคตรเฟี้ยวไอ้ท่านี้มันเฟี้ยวจัดอ่ะเดี๋ยวพี่ลองนะฮึบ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  เชี่ย นี่ถ้ามีชิกิลีที่เปิดโฟวิ่งไปนี่โอ้โห spacebar E perfect
โกงพี่ยิงก็ได้เนี่ย
อ่ะเหมือนยิงยังไงยังไงนะ
ถ้าเกิดแบบเราเล่นเช่นซาเอกเงี้ยที่ไม่มี skill ยิงอะพี่ แล้วเราอยู่ไกลๆอะแล้วก็
อ่า อ๋อ อ๋อมันก็เหมือนเป็นการยิงออกไปเลยถูกป่ะ
ใช่พี่ก็ถือเป็นการยิงมันได้ทั้งยิงทั้งส่งเลยพี่
เชี่ยรายการ มันต้องประมาณนี้เลยนะในประมาณประมาณประมาณนี้ทุกคน
ใช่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  ใช่
เชโด จำไว้ด้วยคนเส้นนี้ก่อนเข้าขอบเขตโทษนะฮะโอเคเชี่ยท่ามันโคตรเจ๋งอะต่อเลยครับท่านมาสเตอร์ครับเอาเลยครับ
ก็แล้วก็มีการหลอกอีกทีหนึ่งพี่เช่นแบบเราหลอกเขาอย่างเงี้ยแล้วว่าเอ้ยเราจะยิงนะแต่เรา บอลอยู่กับตัวยิงนะแต่เรา บอลอยู่กับตัวตัว
ฮะทำได้ด้วยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยกดไง
แค่หันเมาส์ลงอะพี่อ่ะเราเวลาจะเตะเราก็หันปกติใช่ไหมอย่างเงี้ย
อ่ะอย่างเงี้ย
อ่ะแต่ถ้าเกิดเราหันเมาส์ลงอ่ะอ่ะหันหน้าจออย่างเงี้ยลง แล้วเราเตะมันก็อยู่กับที่พี่อยู่กับที่แบบหันหน้าจอลงแบบสุดเมาส์เลยอะพี่เห็นปะ
ลงสุดเลยลงสุดเลย
ใช่ลงสุดเลย
อ่ะสมมติอึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยทุกคนดูดิไอ้ยังเกรียน
หลอกโกได้เหมือนกันนะพี่คนแล้วก็แบบเหมือนทำว่าเอ้ยเราจะเตะนะจะเตะนะแต่แบบจะเตะนะจะเตะนะฮึบอาจจะอยู่กับที่แล้วเขาก็จะแบบแล้วเราก็ยิงเข้าไปเลย
อ๋อ เอ๊ะแต่แต่ลองนี่เดี๋ยวลองลองกดดิพี่ลองยืนข้างหน้านี่ กด
เออ
อ่าโอเคตอนนี้นะทุกคนสิ่งที่ผมสังเกตนะครับคือบอลมันออกจากตัวใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้ามีศัตรูยืนข้างหน้าเนี่ยเราจะโดนแย่งบอลทันทีนะเพราะฉะนั้นเราต้องเหมือนแบบไกลๆมากกว่านี่ทุกคนดู
ดีเลย พี่ไป
เออโอเคแล้วเราไม่สามารถใช้กับท่าข้างหลังได้นะจำไว้ว่าท่าหลอกเนี่ยมันไปข้างหน้าแต่ hitbox มันดูดกลับมา
ใช่
เนี่ยทุกคนถ้ากดข้างๆมันก็จะแบบเห็นไหมอะไรเงี้ยเห็นป่ะบอลมันเฉียงตามเนี่ยแต่ถ้าข้างหลังเนี่ยอ่ะบอลไปละเรียบร้อยอันนี้เรียกว่าเป็นเทคนิคดาบสองคมครับใช้พลาดมันก็โดนแย่งบอลแบบงงๆท่าต่อไปนะครับ
ท่าต่อไปอันนี้เป็นท่าเกรียนนะสำหรับผมนี่เกรียนมากวิธีแก้คือต้องใช้ชิโดอะพี่โอ้ชิโดที่มีปีกอะคือการที่เราเตะเฉยปุ๊บเกิดโม
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย What the fuck
อ่ะหันหน้าจอเหมือนเมื่อกี้เลยที่ผมสอนคือการที่เราหันลงไปแล้วเตะ
อ่ะ
แต่เราเตะเสร็จปุ๊บเรากระโดด
เชี่ยบาจิระยังทำไม่ได้เลยทุกคน เฮียไม่ใช่ฟุตบอลแล้วนี่ไม่ใช่ฟุตบอลที่ผมรู้จักครับ
เนี่ยพี่เห็นปะ
อีสงีเจ้าการปรับตัวกู ง้างแล้วก็กระโดดอ่ะ
ไม่พี่ต้องเตะบอลให้บอลออกจากตัวไปก่อนให้บอลออกจากตัวแล้วค่อยกระโดด แล้วก็รีบกระโดด
เฮ้ยเอาจริงท่านี้พี่ว่ายากมากนะเพราะว่าปกติเนี่ยเหมือนเราถ้าเราเตะขึ้นเงี้ยมันจำได้ทีละท่าผมว่าท่านี้เป็นท่าประสบการณ์นะเนี่ยสมมติยืนเฉยแล้วมันจะอุ้ยฮึบฮึบ โอ้โหคือถ้ามึงพลาดก็คือโดนอะมันมันยากมากเลยกูยากยากยากเอ๊ะแล้วเดี๋ยวก่อนนะแล้วมันสามารถแบบกระโดดสไลด์กลางอากาศได้ด้วยปะ เฮ้ย
ได้พี่
ทำได้อย่างเวอร์ถ้ามัน โอ พี จัดอะไรมีอะไรต่อ
มันก็คล้ายๆกันนะพี่นะเหมือนหลอกอะแต่ถ้าเกิดคนอยู่เยอะๆอย่าแนะนำทำอะพี่ แล้วก็มันทำไม่ค่อยไม่ค่อยติดหรอกเหมือนตอนแรกอะเราผมสอนพี่ให้ลงใช่ไหมเนี่ยเตะลง
อ่ะ
แต่อันเนี้ยผมถ้าอันเนี้ยให้เตะขึ้น
เฮ้ย
มันทำได้
เฮ้ย เฮ้ยอันนี้อันนี้เฟี้ยวอันนี้เฟี้ยวนะทำไง
ขึ้นหน้าจอไปเลยพี่หันขึ้นไปเลยนะ อ่านั่นแหละแล้วรอลงมาแล้วก็โดด
เฮ้ยอย่างนี้ได้ไหมอย่างนี้ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
เชดดูอ่ะแล้วมันจะใช้ในสถานการณ์ไหน
ถ้าเกิดเขาอยู่ใกล้ๆตัวเราอ่ะพี่แบบเหมือนที่ผมบอกเนี่ยอยู่เนี่ย
อ่ะ
มันก็แบบเสี่ยงแล้วแบบยิ่งคนเยอะยิ่งเสี่ยงเลยเตะเงี้ยเราก็จะไม่มีทางไปพี่เนี่ยแล้วเราก็การเตะขึ้นแทนแล้วเราก็เป็นการโหม่งให้เพื่อน
โอ้เที่ยเวลาเหมือนเอาง่ายคือเราไม่มีมุมไปต่อแล้วเราก็เคลียร์บอลโดยการเตะถ้าคือคือถ้าส่งตรงๆก็อาจจะติดเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเคลียร์โดยการส่งขึ้นสูงแล้วค่อยส่งยาว
ใช่
เชี่ย เชี่ย เฮ้ย เชี่ยส่งก็ไปฟุตบอลว่ะเอาจริงนะทุกคนณตอนเนี้ยถึงจุดนี้นะว่าผมคงทำได้แค่ท่าเดียวครับท่าเดียว คือไม่ใช่ว่ามันยากแต่รายละเอียดมันเล็กน้อยมากทุกคนเข้าใจป่ะเหมือนแบบเหมือนการเล่นฟุตบอลจริงๆอ่ะมันไม่ใช่ฝึกปุ๊บแล้วมาทำได้ทันทีภายในพรุ่งนี้มันต้องค่อยๆซึมซับซึมซับเหมือน feel เหมือนแบบเราไม่ได้ปั่นจักรยานเพราะเราคิดได้แต่เราปั่นจักรยานเพราะร่างกายเราจำได้ว่าปั่นยังไงเราก็ได้ feel ว่าเชี่ยมันต้องแบบ
ใช่
เล่นให้เข้าเส้นอ่ะ
อันต่อไปเป็นเทคนิคยิงผมใช้เวลาเล่นกับตัวซาเอะพี่ตัวไม่มี skill ยิงหรือ skill ยิงเราหมดอะเราหลอกเขาโดยการยิงขึ้นประตูพี่แล้วให้ปาบอลเด้งกลับมาแล้วบางทีอะโกมันจะชอบแบบกระโดดออกไงพี่เราก็ยิงได้เลย พี่ลองดูไหม
ยิงยิงยิงอย่างเงี้ยไอ้ไอ้สัตว์ไอ้
อ่ะเด้งขึ้นบนอ่ะบอลมันจะเด้งปึ๊บเป็นเด้งกลับมาหาเรา
อ๋อก็เหมือนยิงยิงชิ่งหลอว่างั้นอะ
อ่ะ ใช่แล้วก็ยิงลูกโด่งปึ๊บมันบอลก็จะเด้งกลับมาแล้วเราก็ยิงได้เลย
อ๋อเชี่ยรายกาดฮึบ อ๋อนี่ฮะเออแล้วก็ฮึบ
ใช่
เฮ้ยเชี่ยกูยิงหลอกเยโด เชี่ยเอาวะมาวะ
ปกติคนเราก็จะแทงเข้าไปใช่ไหมแล้วเขาก็กด Q เราก็ล้ม
อ่ะ
แต่วิธีแก้อะคือการที่เรามองเขามองดีๆนะคืออย่างเงี้ยอย่าเพิ่งแทงอย่างนี้ยังไงก็อย่าแทงที่ลองกด Q อ่ะนะรอจนกว่าเขาจะกดอันเนี้ยแล้วเราค่อยแทง
โอเครอรอขาขามันกลับมาท่าในปกติก่อนถูกป่ะ
มาเพราะเขาจะติด cooldown ใช่ใช่ใช่บางทีเรารีบเงี้ย
ไหนไหนลอง อ๋อ
แต่มันก็หลอกได้อีกทีไงเช่นแบบอ่ะกด Q ไปแล้วอ้าว Q หมด spacebar ก็เหมือนที่ผมบอกอะ
อ๋อแสดงว่ามันก็ต้องแบบเหมือนเดินเดินจี้เข้าไปเลยมันพลาดมันเสียบเลย
มันก็ใช้ต่อได้ ใช่ใช่ใช่
เอาเอาสอนท่ายิงต่ออะไรมีท่ายิงต่อปะ
เอ่อถ้าเกิดเป็นคนจะมีน้อยพี่แต่มี bot อะ bot จะมีนะถ้าเกิดเป็นโกบอทเนี่ยถ้าเกิดเราอยู่ใกล้มันจะพุ่งเข้ามาเลยใช่ไหมพี่อ่ะ
อ่ะ
พุ่งเข้ามาแบบพุ่งเข้ามาตะปบบอลเลยอะแต่วิธีแก้คือการที่เราอยู่เงี้ย ถ้าเกิดฝั่งศัตรูผมเนี่ยเข้าไปไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
อ่ะ
เดินล้ออย่างเงี้ย แล้วบอทมันก็จะโดดให้เราอะแล้วถอยหลังมาก่อนนะถ้าเกิดใกล้ไปมันก็จะจับบอลเราได้เลย
อ๋อไหนดูดิ
ใช่ไหมแล้วพี่ก็ยิง
อ๋อก็คือรอรอรอมันล้มก่อนว่างั้นอะ
รอมันล้มเพราะบอทมันลุกขึ้นไม่ทันอยู่แล้วพี่คนก็ลุกไม่ทันแต่อันเนี้ยมันรอคนยาก
อ่ะทำไมคนยากอ่ะ
เพราะคนแบบบางทีมันจะรู้ไงมันไม่เหมือนบอทอะพี่คือ hitbox อะเหมือนของบอทอะมันอยู่แค่รอบๆไม่ใช่ด้านบนอะ
อืม
พี่จะสังเกตดูมันไม่มีการกระโดดเลยบอทอะมีแค่ด้านหน้าอย่างเงี้ยแบบ ปึ๊บตะตะคุบไปแล้วเดิน
ไม่แต่แต่ที่พี่เล่นนะพี่เล็งเสาอ่ะไอ้เหี้ยโกมันกันได้ตลอดเลยนะบอทอ่ะ
บอทมีแค่นี้เลยมีแค่เนี้ยแค่นั้น
เฮียหรือว่ากูเจอบอทเวลตันวะโอ้โหฮู้ฮู้ ไอ้เชี่ยเมื่อกี้ผมพยายามจะใช้ทุกท่านะแต่กูนึกท่าไม่ออก อ้าบอลหลุด อ่ะงี้งี้ถ้าถ้าถามเราคิดว่ากองหน้าตัวไหนเนี่ยคือกองหน้าที่เก่งที่สุด
ชิโด
ชิโดเหรอเก่งกว่าลินเหรอ
ใช่ชิโดเอ่อชิโด skill ยิงเยอะกว่าแถมมันมันไม่มี skill หลบอะพี่มันไม่มี skill หลบแต่ถ้าเกิดคนที่เล่นมันอะมันเล่นเป็นอะมันก็จะหลบได้เนี่ยเนี่ย
อ่าก็คือมีเทคนิคหลบว่างั้นอ่ะ
แบบเนี้ยเนี่ยชิว ใช่แค่มี skill ในการหลบอะลินก็ไม่จำเป็นเลยพี่
อ่ะแล้วบาโลอ่ะเพราะมันมีมันมีท่าวิ่งเร็วป่ะ
บาโล มีพี่มันมัน buff มาใหม่อ่ะโหดโหดแบบโหดมากๆสำหรับผมมันโกงมากเลยนะเจอแต่ละทีคือถ้าเกิดโกงเป็นบอทก็ตายได้อะ
ใช่ป่ะมันดูวิ่งเร็วมากเลยนะ จริงเหรอบาโลระดับไม่สูงนี่สูงง่ายด้วยป่ะ
สุ่มง่ายพี่ legend
ตอนนี้ผมได้รับข้อมูลจากท่านอาจารย์มามากแล้ว ความเป็น egoist ของผมมันตื่นแล้วครับทุกคนครับ ไปเตะของจริงเลยดีกว่าไป
มาแล้วพี่ผมกล้องหลังนะ
เชียและรอบนี้นะครับเรามาให้มาสเตอร์ลงมาแบบไม่มีเวลาจำกัดนะดูนะว่าผมจะสามารถใช้ท่าที่ฝึกมาได้ขนาดไหนเฮ้ยปั๊บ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 ฮึบ เอาเชียร์บอลทีมสไลด์ไม่โดน อุ้ยสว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 ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยมีคนใจท่าที่เราฝึกมาทุกคนดูมันมองดูมันมองเอาเฮียแล้วมึงเนี่ย เอาแล้วกูเสียบ
เนี่ยอุ้ย
เอา
เอ้ยอันนี้อีกอย่างหนึ่งพี่เวลาเราเขา ulti อะให้เราแนะนำกดสไลด์ไปเลยนะ บางคนมันบางคนไม่กด E ไงเนี่ยสไลด์ไป
เอาเชียร์สวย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 ผักไปเจโน่มาแล้วลินเฮ้ย เฮ้ย ลินหรือซาเอะวะเนี่ย
พระเอก
อุ้ยเชียร์สวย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 
รอมันสับขายอีกทีนึง
<laughs> ลองสับกันไอ้เหี้ยสไลด์ไปนู่นเลยอ้าเฮ้ยขวางนะขวางได้ใครขวางได้วะ
บาโลมัน ไอ้พูดนั่นแหละ
อุ้ยสวยพี่ได้พี่ทำได้น้องพี่ทำได้พี่ทำได้แล้วกูต้องทำท่าเหรอวะ ไอ้เหี้ยกูทำท่าอะไรวะเนี่ย ผมร้อนวิชาเกินว่ะ
เอาทีเพื่อนเราอีโก้
เอาละเอาละเอาละหน่อยไอ้หมอนี่กูเสียบแม่ไปอ่ะ
เนี่ยพี่เห็นปะมันไม่มี skill ละเขาก็จะเล่นเสียบ
กลางเพื่อน เฮ้ยเอาเลยนะ
เอาพี่
ดากอน ได้ เฮ้ยอันนี้คนหรือบอทวะ โอ้ยเชี่ย
ป้าเบียร์อันนี้คือบาโลนี่คือบาโล
มันใช่ฟาโล อ๋อนี่มันมันโกงเพราะท่านี้ใช่ไหม
ใช่
เชี่ยแสดงว่าห้องห้องนี้ตึงไงห้องนี้ตึงเชี่ยทุกคนในหัวผมแบบหมดทุกท่าแล้วอ่ะมันผมจำท่าอะไรไม่ได้แล้วอ่ะเฮ้ยพัดโอ้สวย เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วท่านอาจารย์โนเอาแล้ว
อุ้ย
เยโดกดตรงนี้เลยเหรอเอาเยบาโลกดแยกคนเหี้ย
ไม่ใช่ เพื่อนเพื่อนมาแย่ง
ไอ้เหี้ยโดนบาโลกลืนกินอ่ะแล้วมึงกลืนกินอ่ะแล้วมึงกินอ่ะแล้วมึงยิงไปไหนเนี่ยยิงยิงอย่างโง่เลย
พี่พี่พี่ไปเลยผมส่งให้ผมส่งให้พี่ไปก่อน
มามามา เอาแล้วนะ ท่านอาจารย์ เย้ โอ้โห ตอนหน้าชั้นที่คอมโบกับท่านโนอานะแกไม่มีชนะหรอกเชี่ยบาโลแม่งแย่งโคตรเชี่ยทุกคนแม่งเลวจัด
บางทีแบบแย่งดีๆแบบดีไงพี่แต่แบบบางทีแย่ง นั่นแหละ
สวยสวยสวยไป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 ครับไปครับไปครับไปครับโอ้โหไม่บาโลท่ามันมันไปไกลมากเลยนะ
ใช่มันโดนบัฟมาอ่ะเล่นท่าอีกอะ
เอาอีกละไอ้นี่อีกละไอ้นี่เอานี่อีกละ โอ้ยแม่งโคตรอีโก้อีเลยทุกคนแม่งแย่งแย่งกันเองยับเลยเหี้ยอะไรของมึงวะเนี่ย
นี่ไงอีโก้กันนี่ก็อีโก้เหมือนกัน
มึงอีโก้เกิน อุ้ย
อุ้ยผมโดนแย่งบอลพี่ ระวังระวังระวัง
โมงแม่งเลยละกันเหี้ยโด ตั้งท้องซะที่ตอนนี้อยากใช้ skill ที่ฝึกมามากเลยทุกคนยังไม่ได้ใช้สักครั้งเลย อุ้ยไอหมอนี่อุ้ยสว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 ย ฮึบ
วิ่งไปเลยพี่ นั่นแหละนั่นแหละ
เยโด ไอ้ตายเอาบอลไปไกลก่อน
เฮ้ยมันรอบอลอยู่พี่
เฮ้ยไปแล้ว
ผมรอนี่ไงจังหวะนี้แหละ
ไปเลยท่านอาจารย์ ขอผมเห็น flow ของคุณหน่อยครับ
เดี๋ยวผมส่งให้พี่นะเดี๋ยวผมจะส่งให้พี่นะ
นี่แหละกูโดดกูใช้โคตรคุ้มเลยเยอะเอาฮะ
พี่ยิงเข้าคานมัน
ติดคาน เออยิงเองเหอะไอ้เหี้ยยิงเองเหอะ เช็ดยี่มีท่าหันหลังมาด้วยแม่งเท่มาโคตรเบียว
ไม่ส่ง
俺の目の届くところじゃ
นี่แหละ
เฮ้ยไอ้ครัว
ゴールは盗ませねえよ、コソ泥ちゃん。
ไอ้หมอนี่มันตื่น
ชนะ
อ้าว
มันเปิดตีถ่วงเวลาตัวเองพี่
ไม่ทันละ หมายความว่าหมายความว่ากดติดถูกเวลาอ๋อเวลากดจนหมดใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยตอนนี้ผม ได้ใช้ท่าที่ฝึกมาประมาณสองท่าแล้วทุกคนนะครับแต่ไม่สำเร็จนะแต่ได้ใช้
ขอแค่กองหน้ามันเล่นดีอะพี่ทีมก็ชนะมีชัยมากกว่าครึ่งแล้ว
เชี่ยโคตรอีโคตรบูล็อกเลยแบบกองหน้าก็พอกองหลังช่างแม่ง เพราะคนที่ยิงประตู คือทุกอย่างในการเล่นบอล เอาเอาเอาไอ้นี่ไม่เห็นบอลไอ้หมอนี่ไม่เห็นบอล
อ้าวเมาแล้วหนึ่ง
โอ้ยนี่จะเอาเท่ที่นี่จะยิงไกล ผมขอสัญญากับทุกคนนะครับผมใช้ท่ากระโดดแล้วสไลด์เข้าให้ได้ อุ้ยมาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับแล้วก็ดอกไปหนึ่งเอาแล้วเอาแล้วแล้วมึงแย่งกูหาเชี่ยอะไรเอาบอลกูคืนมา
อยากขนาดโชว์ท่าผมโคตรเกลียดเลย
ไอ้เอ้ย
โชว์ท่าโชว์ท่าแล้วไม่รอดเออ
ไอ้สัสบอลกู ไอ้เชี่ยกูกูสร้างเป็นคนแย่งมาได้ อีริอีโกไอ้สวยสวย อุ้ยอุ้ยเอาละเอาละไปเลยท่านอาจารย์ จะโดนไอ้โกแม่งลงโง่ๆเลย เอาเมื่อกี้คือเราใช้ท่ายิงหลอกหรืออะไร
ใช่ไม่ไม่ไม่พี่ที่ผมสอนไปว่ายิงหลอกบอลคือแค่เดินให้มันล้มเฉยๆแล้วก็ยิงเลย
อ๋อ เชี่ยเทคนิคก็คือการไม่ทำอะไรเลยนะครับทุกคนนี่บาโลมันโกงนะมันโกงมากเลยคนมันกดหลบทีไม่แบบ อะไรวะกูสอง skill ยิงเข้าละ ฮะเดี๋ยวนะยังไม่เริ่มเลยมึงกด ulti ละ สวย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 อ่าเชี่ยแม่ง
โดนแย่งหน้า
กูว่า กูว่ากดบาโลเหรอทุกคนนะครับผมคิดเล่นแบบผมเล่นบาโลนะ
นะ มาแล้ว เฮ้ย อย่าเพิ่งอย่าพี่อย่าเพิ่งแย่งรอผมแย่งได้เลย
เฮ้ยโอ้โห
อุ้ย
cooldown ไวจังเลยอะ
มันเปิด ulti ไงพี่ cooldown เลยมาเลย
เอาถ้าเปิดตี cooldown รีเลยเหรอ
ulti ทุกอย่างจะรีหมดเลยพี่
ทุกตัวเลยเหรอ
ใช่ทุกตัวเลย skill มันจะรี
เชี่ย
แค่แค่แค่คนที่เปิด ulti นะ
เอานะ ตามที่ฝึกมา เอาเหี้ยกูสไลด์กด E ด้วยว่ะกูไปกด shift เชี่ยโลนเกิน กดผิดปุ่ม เอาละครับเอาละครับทัศเอเอาละครับ
一発勝負だ。
เชโด
แต่ซาเอ skill ไม่ค่อยมั่นใจหรอกพี่ผมใช้ไม่ค่อยเป็นเอ skill ยิง
กูเกลียดการที่แบบกด skill มาแล้วก็แบบสไลด์ออกปุ๊บแล้วก็ยิง เฮ้ยเฮ้ยเจโด ไอ้เราเลี้ยงล่อขา
お前は俺を超えられない。
เอาอะ
เข้าไหม ไม่เข้า
ไม่เข้าเอาละเอาละเอาแล้วเอาแล้ว
นี่แหละที่ผม ยิง
ตั้งท้องซะ <laughs> กูไม่เป็นแล้วอิซังิกูเป็นกูเป็นชิโดดีกว่าเฮ้ยสกอร์สูสีทุกคนหกห้านะเฮ้ยเส้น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  อ๊บ
เฮ้ย
กระดา เชีย เป็นไงครับท่านโนอาเชียเทมาเทมาเทมา
เท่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 
เชียโคตรเฟี้ยวโคตรเฟี้ยว อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยอะไรมาวะนะ
แล้วพี่เดี๋ยวพี่แย่งเลยผมมันมันมันจะส่งให้มันจะให้ส่งกลับมา
อุ้ยเชี่ย เดี๋ยวนะคือไอ้ท่าบาโลนี่มัน cooldown เท่าไหร่วะ
ไม่รู้พี่แต่ไอ้สองตัวนี้มันมาเหมือนจะมาด้วยกันพี่ มันจะให้ตัวให้พวกเราอ่ะไปล่ออีกตัวหนึ่งแล้วมันก็จะรอดักหน้าโก
อ๋อ อ๋อ
พี่พร้อมนะ
ผมจะเปิดโฟแล้วกัน ฮึบแล้วกู แล้วกูมองเลยเอ้า ไม่พออย่างนั้นเหรองั้น บิ๊กแบง สูสีครับทุกคนตอนนี้ต้องใส่กันสุดแล้วนะเหลือเวลานาทีครึ่งนะ เฮ้ยเชี่ยแล้วเมื่อไหร่กูจะได้
โอ้ยโอ้ยบอล
ulti วะเนี่ย
เฮ้ย เร็วสิวะ
อีกละ มันมันเล่นบาโลสองคนเลยป่ะหรืออะไรวะเนี่ย
คนเดียวพี่คนเดียว
เฮ้ยอุ้ยสวยสวยสวย ขวาได้ขวาได้ อุ้ยเชี่ย
ไปเลย
โอ้โห เชี่ยเลี้ยงเฮ้ยมันกดท่าเดียวเมื่อกี้มันหลุดสามคนเลยนะ อะไรกูรู้เทคนิคนี้เฮ้ย
เอาเพื่อนมันแย่ง
เอา แม่งเลยมันจะแยกกันเองทำไมวะ
พี่ไปพี่ไปเลยนะผมรอ
โอเคนะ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 
ไปเลยไปเลยพี่ผมผมเล็ง
perfect pass ไปเลย เจโดโอ้โหเรามาแล้วครับแล้วท่าที่ฉันรับเรียนมาทิป เจ็ด เจ็ด เหนือฟ้าใต้ล่าข้าคือกองหน้าที่เก่งที่สุด เชี่ยตอนนี้ผมรู้สึกเลยว่าผมเข้าสู่ความเป็น flow แล้วทุกคนแต่ไอ้ท่าเตะบอลลอยฟ้าเนี่ยใช้โคตรยากนะ
สวย
อืมเอาละเอาละ
พี่ระวังหลัง หลังเข้า
เอาละเฮ้ยเอาแล้วกูเตะเฮ้ยลืมลืมก้มหัวไอ้เหี้ย แน่จริงมึงก็โดดตามกูสิ เชี่ย พี่ว่าตอนนี้พี่เป็นกองหน้าที่โคตรเก่งเลย เชี่ยค่าหัวตอนนี้แบบสามร้อยล้าน
อุ้ยแต่เกมนี้ตึงนะสิบเอ็ดต่อเจ็ดนะพี่พี่ต้องปิดตัวบาโร่ไว้นะมันไม่ใช่คนยิง
โอเคโอเคเพราะอ๋อเพราะว่าไอ้นี่ส่งไอ้นี่ส่งแน่นอนนะ
ไอไอตัวที่เปิดเนี่ยไม่ใช่คนยิง ส่งแน่นอนยังไงก็ยิงไม่เข้า
เชี่ย การอ่านเกมวะ
おい。
อ้าว <laughs> โดนเสียบ เย้ ทุกคนเราทำได้เชี่ย ตอนเนี้ย ผมบอกเลยนะท่าที่ work ที่สุดนะทุกคน กระโดดแล้วสไลด์นะครับ work สุดแล้วนะครับ work สุดจริงๆ work สุดจริงๆนะท่าอื่นมันมันมันยากนะผมยิงหลอกนี่ยิ่งยากเลยเป็นไงบ้างครับทุกคนสำหรับการฝึกฝนของใจร้าวหวังว่าทุกคนจะเอาเทคนิคที่สอนในวันนี้ไปใช้เพื่อให้ตัวเองได้เป็นกองหน้าอันดับหนึ่งของโลกนะครับผมนะแล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าผมถนัดท่ากระโดดสไลด์แต่ทุกคนก็ต้องหาความถนัดของตัวเองนะผมอย่าเอาความถนัดของผมเนี่ยไปใช้เป็นมาตรฐานนะเข้าใจปะเราต้องหาแบบหาท่าที่ถนัดของตัวเองอะหรือถ้าใครมีท่าที่ดีกว่านี้หรือท่าอื่นก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม ยังไงถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องใจร้าวด้วยนะผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย